ทำไมรถต้องนำไปลองก่อนที่จะทำการซ่อม จริงไหมที่ช่วงล่างรถยนต์ที่ดีขับแล้วนุ่มจริงไหมช่วงล่างรถญี่ปุ่นรถยุโรปแตกต่างกันอยากให้รถวิ่งเข้าโค้งวิ่งแล้วหนึบหนึบเหมือนรถยุโรปมันต้องทำยังไงบ้างครับผม ทำไมรถทุกคันต้องนำรถไปลองก่อนที่จะทำการซ่อมครับ
จริงๆการทดลองมันบอกอะไรได้หลายๆอย่างนะครับคือหนึ่ง การลองเนี่ยเราจะฟังเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกปืนล้อหัวเพลา นะครับหรือว่าเสียงโช้คหรือว่าเสียงช่วงล่างเราก็สามารถแยกออกได้นะครับ ในการลองขับเนี่ย ถ้าเราไม่ลองเลยเนี่ยขึ้นเช็คไปปุ๊บเราอาจจะเห็นส่วนที่มันเสียหายจริงๆนะครับส่วนของลึกๆพวกลูกปืนล้อเนี่ยเราจะมองไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องลองนะครับ
จริงไหมที่ช่วงล่างรถยนต์ที่ดีขับแล้วต้องรู้สึกนุ่ม
จริงๆบอก บอกเลยว่าต้องนุ่มนะครับ นุ่มแต่ว่าแต่ว่ารถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกันช่วงล่างจะ setting มาไม่เหมือนกันอย่างเช่นสปอร์ต เขาจะออกแนวกระด้างกระด้างนิดนึงนะครับก็ขับแล้วก็จะอาจจะ รู้สึกแข็งแข็งนะครับว่าแต่ว่ามันต้องแลกด้วยการ เข้าโค้งนิ่มเข้าโค้งแบบ smooth อย่างเงี้ยครับผม ส่วนพวกช่วงล่างนุ่มๆก็อาจจะเป็นพวกรถครอบครัวใช้แบบนุ่มๆขับไม่สะเทือนมากอะไรประมาณนี้ครับผม
จริงไหมช่วงล่างรถญี่ปุ่นกับรถยุโรปแตกต่างกัน
ถามจริงๆไหมแตกต่างกันไหมก็แตกต่างบ้างเป็นบางการเข้าโค้งเข้าอะไรเขาเขาจะหนึบนะครับหนึบกว่ารถญี่ปุ่นการเลี้ยวองศาล้อเนี่ยของเขาจะกว้างกว่านะครับแล้วก็จุดรับมุมโค้งมุมอะไรเนี่ยเขาจะรับได้ดีกว่าครับส่วนรถญี่ปุ่นสามารถทำได้ไหมก็สามารถทำได้แต่ว่าต้อง modify พวกช่วงล่างให้ดีๆ
อยากให้รถวิ่งเข้าโค้งวิ่งแล้วหนึบหนึบเกาะติดถนนเหมือนรถยุโรปมันต้องทำยังไงบ้างครับผม
อันนี้มันต้อง setting ช่วงล่างใหม่นะครับก็มันมีเรื่องโช้คเรื่องช่วงล่างนะครับ บุชปีกนกอะไรพวกนี้ครับผมถ้ามัน firm ทุกอย่างเนี่ยเข้าโค้งเนี่ยหนึบแน่นอนครับผม
มีรถยุโรปอะไรรุ่นอะไรบ้าง
ครับผมก็จะมีหลักๆเลยก็จะมีเบนซ์ บี เอ็ม นะครับส่วนที่เห็นตรงหน้านี้ก็จะเป็น ช่วงล่างยกชุด ของเบนซ์ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับครับผม อะไหล่ช่วงล่างของเราก็จะมีนะครับ วางจำหน่ายนะครับก็จะมีอันนี้เป็นเบนซ์ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับจะเป็นตัวคอมาร์ตตัวบนนะครับอ่าแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นคอมาร์ตตัวล่างตัวนี้นะครับก็จะเป็น ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ อ่าต่อไปครับ ก็จะเป็นลูกหมากแหลก อ่า อ่าหน้าตาของลูกหมากแหลกเขาจะเป็นประมาณนี้ นะครับ อ่าครับผมต่อชิ้นต่อไปก็จะเป็นลูกหมากกันโคลงด้านหน้านะครับตัวนี้จะมีซ้ายมีขวานะครับ โอเค ต่อไปครับต่อไปก็จะเป็นลูกหมากกันชัก อ่า
ลูกหมากกันชักครับ
กันชักนอกนะครับ อ่าโอเคครับ